โยวันนี้ก็จะมาให้ดู
เดี๋ยวดูนะ
ของที่แลกกับเพื่อน นะ กล่องนี้เลยดูกันเลย มีโน้ตมีภูอันนึง ซึ่งไม่ให้ดู เพราะมันเป็นความลับนะ ของ ดู แบบของเยอะมากโอเคดูชิ้นแรกกันเลย กำไลแบบนี้ นะคะ อันนึงนะคะ แล้วก็อย่างนี้เป็นพาสเทล ก็หนังยางสองอันนะคะเป็นลายเพชรกับลายบล็อก สีมาเมลโล่เลย แล้วก็จะเป็นที่ห้อยป๊อกกี้ที่เขาอยากได้ก็เลยให้ไป เราจะใส่สีหมดเนาะ สีดีโคที่ปั้นเองนะ ก็โอริโอ เป็นเค้กสองอันเป็นเค้กคู่ก็เค้กแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นต้มหูกับแหวนมันคู่กันเลยให้ไป ก็เป็นเด็กนะ ถักเล่นๆ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยให้ไปเฮ้ โอ้แบบก่อนที่จะให้ดู นะคะ เดี๋ยวก็จะมาให้ดูอันนี้ก่อนจะแกะให้ดู น่ารักไหม ก็น่ารักอยู่นะ แต่เพื่อนเขาชอบสีชมพูแต่เราชุดสีม่วงให้ ไม่เป็นไร ตอนนั้นทำเล่นๆ ไม่ได้คิดว่าจะทำ แป๊บนึงนะ ค่ะ อันต่อไปก็เป็นลูกปัด คือแบบทุกอย่างเลยที่เรามี บอกไปเป็นชื่อเขาบ้าง ให้ทุกแบบเลยนะลูกปัดที่เป็นชื่อ ที่ปัดเอาไว้ลอยค่ะ ของถุงเลยก็อย่างสุดท้ายค่ะ เป็นที่ถัก ที่เกี่ยวพลาสติกแต่ขอก็อย่างนะคะหมดแล้วอ๋อ มันหล่น เราเก็บ ก่อน ค่ะ ก็หมดแล้วนะ อันนี้ก็ต้องขอลาไปกันนะบ๊ายบาย